อ่าเออเอออ๋อนี่เริ่มอัดแล้วเหรอโอเคโอเคอ่าสวัสดีทุกคนครับ ผม Luxier ครับ อ่า Luxier ที่เป็นญาติกับลูซอสนะครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการไอ้นี่ การเป็น partner กับ YouTube นั่นเองครับ การเป็น partner กับ youtube ที่ผมจะนำเสนอเนี่ยนะครับ มันง่ายๆเลยครับ ไม่จำเป็นต้องมี Subscribe เยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีไลค์เยอะ ไม่จำเป็นต้องมีการวิวเยอะ ไม่ไม่จำเป็นต้องมีวิดีโอ ทุยไม่น่าใช่นะครับ ก็ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ่า มาดูมาดูรูปกันครับ วันนี้เราจะไม่นอกเรื่องกันนะครับ อ่า นี่รูปลูกสาวผมครับ สวยไหมครับ ทุยไม่ใช่ โอเค เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อ่า ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้าสู่ channel ของวิดีโอ channel ของผมนะครับ โอ้ ขอบคุณครับ ทุย โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวคนที่เขาผ่านทางมาเขามาบ่นใส่ผมอีก โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ เรา นี่คือหน้าช่อง channel ของผม จะสังเกตได้ว่าตอนนี้มีสมาชิก สามสิบราย ถุย ก็ไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับ คือการเป็นเพื่อนกับ YouTube การเป็น partner กับ YouTube นะครับ มันก็ง่ายๆเลย ไม่จำเป็นต้องมี Subscribe เยอะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเลื่อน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 ลงมา สำหรับใครที่พอ พอมันเป็นอย่างนี้นะครับ วิดีโอพอวิดีโอแล้วมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆครับ แบบมันมีโหลดเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ ท่านก็ไปปรับหน้าที่มันเป็นการสนทนาหรืออะไรก็ได้นะครับ จะได้เลื่อนได้อย่างง่ายดาย โอเค แหมไม่มีคนเลย ไม่เกี่ยวครับ จากนั้นนะครับ ให้ให้สังเกตอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมีเกี่ยวกับข่าวบล็อกลิขสิทธิ์ผู้สร้างพันธมิตร อันนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับเป็นเฉพาะไอ้นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ เฉพาะที่เป็นภาษาไทยครับ เผอิญว่าผมไม่ได้ตั้งภาษาอังกฤษไว้โทษทีนะครับ ก็เอาเป็นว่า ให้เข้าไปอันที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผู้สร้างและพันธมิตร พันธมิตร ภาษาอังกฤษก็แปลว่า partner นั่นเอง โอเคครับ พอเข้ามาแล้วครับ เราจะเริ่ม loading หน้า หน้าจอครับ พอดีเน็ตผมช้านิดหน่อย เอาเป็นว่าเราจะเห็นนะครับว่า เออ แป๊บนึงนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้าที่ผมเพิ่งให้คุณเปิดมาเมื่อกี้นะครับ ให้คุณผู้ชมทุกคนเปิดมา จากที่สังเกตนะครับ อ่า ตรงไหนมันเป็นจุดเด่นมั่ง อ๋อ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ครับ เออ ตรงนั้นนั่นเอง ตรงมุมขวาบนนะครับ เขียนว่า Become a partner โอเค then let's go พอคลิกเข้าไปมันจะขึ้น YouTube Partner Program นะครับ ตรง Partner Program แล้วก็กด Get Start ไปเลยครับ ชิงครับ ทีนี้เราก็จะเป็น partner กับ YouTube เรียบร้อยนะครับ สวยงาม ง่ายๆ ทันใจ ไร้รอยต่อ ทอเต็มผืน ทุกที่นอนโตโต้ทุย โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนประโยชน์ที่ได้จากการเป็น partner กับ YouTube ตรงนี้นะครับ คือมันจะไอ้นี่ได้ ไปทำได้หลายอย่าง อย่างเช่น invite video อย่างเงี้ย เราจะใส่หน้าตัวใส่หน้า หน้าช่องของเราไว้ตรงคลิปวิดีโอได้ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอให้ดูนะครับ วิดีโอของผมเองนั่นแหละ โฆษณาตัวเองง่ายดี อ่า Surgeon Simulator ม้ามแหกอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ คือ
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ
ซึ่งผมตั้งไว้ให้มันเริ่มต้นที่
กับ Luxier Channel อ่า
เวลาห้าสิบ นะครับ โอ้ เสียงเบาหน่อยดิ
ประเด็นคือทำไมต้องพูดเช่นเคย เช่นเคยเช่นเคยทุกครั้งด้วยวะ
โอเคครับตรงนี้ เราก็จะมากดมาดูตรงช่อง
เห็นแต่คอม
ห้าสิบ นะครับเห็นไหมครับ
คอมโคตรกากอะ
รูปของเรามันจะขึ้นขึ้นมาครับว่า
สู้คอมกูไม่ได้ถุย
Luxier ออส สามสิบ
เปิด
Subscriber Subscribe กันเยอะๆนะครับ
กันเห็นยัง
โอเคครับ
ไม่ได้ โอเค
ส่วนวิธีผลประโยชน์ที่สองนะครับ ที่ใครๆหลายคนอาจจะอยากได้ไว้ก็คือ การตั้งค่าช่องนะครับ เอออยู่ตรงไหนวะ โปรแกรมจัดการวิดีโอนี่หว่าลืม พอคลิกไปที่โปรแกรมจัดการวิดีโอมันก็หน้า YouTube มันจะโหลดนะครับ ทุยทำอย่างไรมันไม่โหลด ซึ่งถ้าเกิดให้อธิบายง่ายๆก็คือ มันสามารถเปลี่ยนไอ้นี่ได้ครับ เปลี่ยนหน้าปกของวิดีโอได้ ซึ่งหลายๆคนอาจจะชอบก็เป็นได้นะครับ โอเคครับ เท่าที่ผมดูมามันก็จะมีประโยชน์ตรงสองประโยชน์นี้ครับ หรือไม่นะครับ ประโยชน์สุดท้ายนะครับที่หาเงินเข้ากระเป๋านั่นเอง ก็คือการปรับอะไรวะ เครื่องจัดการวิดีโอ การปรับให้เราสามารถใช้ตั้งค่าตั้งแบบว่ามีคนเข้ามาดูวิดีโอเรานะครับ แล้วมันก็จะมีโฆษณาขึ้นข้างล่าง แล้วเราก็จะได้เงินมานะครับ โอเค ก็อย่างที่บอกไปสั้นๆแค่นี้ คลิปวิดีโอก็สั้นๆแค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ก็ดีนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคนที่รู้อยู่แล้วก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่รู้อยู่แล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้จะขอโทษยังไงดีครับ ก็ขอโทษเวลาที่นี้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า บ๊ายบาย จุงเบย